หลังคนร้ายลอบก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์และเจ้าหน้าที่เสียชีวิตและก็ได้รับบาดเจ็บกันจำนวนมากและช่วง 6 นาฬิกาของวันที่ 9 พฤษภาคมครับก็มีรายงานว่าพลเมืองดีแจ้งว่ามีคนแขวนป้ายผ้าและวางวัตถุต้องสงสัยที่บริเวณประตูเหล็กทางเข้าสู่ศาลจีนบ้านบุดีอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลากระทั่งเวลาประมาณ 6:40 น.มีพลเมืองดีแจ้งเพิ่มเติมว่ามีการแขวนป้ายผ้าและวางวัตถุต้องสงสัยที่บริเวณเพิงที่พักริมทางอยู่ในพื้นที่หมู่ 1 ตำบลพร่อน อำเภอเมืองจังหวัดยะลาและมีการแขวนป้ายผ้าและวางวัตถุต้องสงสัยตรงข้ามยูเทิร์นบ้านพิกุลหมู่ที่ 6 ตำบลลำใหม่ อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาหลังได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่จึงเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุพร้อมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้าเก็บพยานหลักฐานเพื่อนำไปตรวจสอบ DNA ว่าตรงกับกลุ่มก่อความไม่สงบที่ถูกออกหมายจับหรือไม่ เช่นเดียวกับพื้นที่อำเภอทานโตจังหวัดยะลาโดยเมื่อเวลาประมาณ 6 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ทานโตได้รับแจ้งจากกำลังพลอาสาสมัครชุดคุ้มครองตำบลบ้านแหรว่ามีเหตุแขวนป้ายผ้าในพื้นที่หมู่ 7 บ้านวังศิลาและพื้นที่หมู่ 11 บ้านบ่อหินนอกตำบลบ้านแหรอำเภอทานโตจังหวัดยะลาคร่อมถนนสาย 410 ยะลาเบตง นอกจากนี้ครับในเวลา 6 นาฬิกาเช่นกันเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กรงปีนังได้รับแจ้งพลเมืองดีว่ามีการแขวนป้ายผ้าและวางวัตถุต้องสงสัยที่สะพานสเกหมู่ที่ 1 ตำบลกรงปีนังอำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลาส่วนพื้นที่ตำบลกาบางอำเภอกาบางเกิดเหตุคนร้ายลอบเผากล้อง CCTV ของเทศบาลตำบลกาบางจำนวน 1 ตัวและพยายามเผากล้อง 4G ที่ติดตั้งใหม่จำนวน 2 ตัวโดยเหตุดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นเมื่อเวลา 4:30 น.ที่บริเวณทางเข้าโรงเรียนสันติศาสตร์วิทยาในพื้นที่หมู่ 1 ตำบลกาบังอำเภอกาบังจังหวัดยะลา จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงให้ข้อมูลว่าตรวจสอบข้อความที่ระบุในป้ายผ้าทั้ง 3 จุดมีความแตกต่างจากการแขวนป้ายผ้าครั้งอื่นเพราะข้อความที่ปรากฏระบุว่าเสียงประชาชนคือพลังที่ยิ่งใหญ่ในการสร้างอนาคตปาตานีหยุดกดขี่ประชาชนด้วยการซื้อเสียงมาร่วมสร้างปาตานีหยุดซื้อสิทธิ์ขายเสียงภาพอนาคตปาตานีคือการแสวงหาเสียงบริสุทธิ์ไม่ใช่การแสวงหาเสียงจากการซื้อเสียง หลังพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ทราบเรื่องนะครับก็เลยกำชับกำลังพลและก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานให้เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพื่อเก็บพยานหลักฐานด้วยความระมัดระวังเพราะเกรงว่าอาจจะเป็นแผนลวงของคนร้าย ด้านนายวุฒิกรอินคงครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดยะลากล่าวว่าการจัดการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนครยะลาซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 11 พฤษภาคมนี้จะมีการแต่งตั้งพนักงานฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกหน่วยเลือกตั้งและจะมีชุดเคลื่อนที่เร็วชุดละ 6 คนรวม 3 ชุดคอยดูแลรักษาความปลอดภัยครอบคลุมทุกหน่วยเลือกตั้งและจนถึงวันนี้ยังไม่มีผู้ร้องเรียนเรื่องการทุจริตเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนครยะลาแต่อย่างใด
ในเรื่องของกระบวนการของการจัดการเลือกตั้งนะของเทศบาลที่จะถึงวันที่ 11เนี่ยในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยเนี่ยทั้งฝ่ายปกครองและตำรวจเราก็ได้คุยกันในเรื่องนี้ในเบื้องต้นก็คือในเรื่องของ การแต่งตั้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ที่ประจำหน่วยเลือกตั้งเราจะแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายพนักงานฝ่ายปกครองและตำรวจประจำอยู่ทุกหน่วยเลือกตั้ง เราจะมีในเรื่องของการรักษาความสงบก็ได้ประสานกับทางสถานีตำรวจหรือทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาและทางท่านผู้ว่าราชการคือทางฝ่ายปกครองและตำรวจในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยหน่วยเลือกตั้งต่างๆครับและทั้งนี้เราก็ยังมีชุดเคลื่อนที่เร็วที่เราแต่งตั้งจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งอีกต่างหากอีกชุดหนึ่ง ซึ่งทั้งหมดเราจะแต่งตั้ง เป็นจำนวน3ชุดครอบคลุมพื้นที่ทั่วทั้งจังหวัดชุดละ6คนครับในเรื่องของการประสานต่างๆในส่วนนี้ ครับก็คือในเรื่องของ เทศบาลนะพูดถึงจริงๆเทศบาลมันจะเป็นลักษณะของชุมชนเมือง ชุมชนเมืองมันก็จะอยู่ครอบคลุมในพื้นที่ซึ่งจะไม่กว้างนักเท่าไหร่ มันก็ในการขนย้ายเนี่ยก็เน้นย้ำในเรื่องของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ว่าในการดำเนินการขนย้ายวัสดุอุปกรณ์เนี่ยจะต้องมาครบทุกคนครับในส่วนนี้ของกระบวนการจัดการเลือกตั้งเราจะเน้นย้ำอยู่ตลอดในเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียง เพราะว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยเราจะเน้นย้ำว่าไม่ให้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงในส่วนป้ายนี้จะมีประเด็นอื่นแอบแฝงหรือเปล่า ผมก็ยังไม่มั่นใจส่วนนี้ก็ต้องคุยกับทางฝ่ายปกครองและตำรวจอีกครั้งหนึ่งแต่ในส่วนที่ว่าป้ายที่มองตามป้ายมองตาม ข้อความที่เขียนก็เหมือนกับว่าเป็นป้ายรณรงค์ให้ประชาชนไปใช้สิทธิเลือกตั้งไม่ได้เป็นการขัดขวางการไปใช้สิทธิเลือกตั้งแต่เป็นเรื่องรณรงค์ว่าการไปใช้สิทธิเลือกตั้งไม่ให้มีการซื้อสิทธิขายเสียงครับซึ่งสำหรับในส่วนประเด็นของจังหวัดยะลาทั้ง 16 เทศบาล 1 เทศบาลนคร 2 เทศบาลเมืองและก็ 13 เทศบาลตำบล สถานการณ์ตั้งแต่วันประกาศให้มีการเลือกตั้งจนถึงวันนี้ถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ยังไม่มีประเด็นข้อร้องเรียนกล่าวหาหรือมีการกล่าวอ้างว่าการกระทำความผิดที่เป็นความผิดเกี่ยวกับการหมายเลือกตั้งอยู่ครับ
อ่ะแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นไงบ้างกับเรื่องนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ